และใครก็ตามนะชอบสาระแนเรื่องกูนะ แล้วแต่ละคนที่อัดคลิปวิดีโอด่ากูนะ เป็นพวกหมอดูร่างทรงที่เดือดร้อนขัดผลประโยชน์ทั้งสิ้น ออกมาด่ากู ว่าอีคนตื่นธรรมทำให้สังคมทะเลาะกัน อีคนตื่นธรรมทำให้สังคมเดือดเนื้อร้อนใจซึ่งกันและกันเบียดเบียนซึ่งกันและกันนั่นแหละเรียกว่าอาการของคนดิ้น เหมือนหมาโดนน้ำร้อนลวก เพราะอะไรเพราะมึงขัดผลประโยชน์ตัวมึงเองไม่ใช่กูขัดผลประโยชน์มึง กูแค่พูดความจริง แต่วิชาการศัพทวิทยาการของมึงนะมันทำให้มึงเดือดร้อนด้วยตัวมึงเองเพราะมึงไปเลือกเอาความเห็นผิดมาหาเลี้ยงชีพ การพยากรณ์ทำนายทายทักสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเบิกแว่นเวียนเทียนเป็นความเห็นผิด มึงดันไปคว้าเอาความเห็นผิดมาเลี้ยงชีวิต เมื่อวันหนึ่งมึงเอาความเห็นผิดมาเลี้ยงชีวิตมาทำเป็นอาชีพเกิดอะไรขึ้นเมื่อมีวันหนึ่งมีคนเอาความจริงมาบอกมาสอน เมื่อมีคนเอาความจริงตามหลักคำสอนตามหลักเหตุผลมาพูดเกิดอะไรขึ้นเขาก็ตาสว่าง เขาเคยเห็นผิดตามที่พวกมึงบอกสอนมาตามที่พวกมึงดูดวงเข้ามา ตามที่พวกมึงเนี่ยแนะนำบอกกล่าวให้เขาเกิดความหวาดกลัวเขาเลยแก้ไขความเห็นผิดเหล่านั้นด้วยการไปเสียตังค์ให้มึงทำพิธีไปดูดวงไปรับการแนะนำวิธีการต่างๆให้มึงพ้นทุกข์ สุดท้ายแล้วปัญหาเกิดคืออะไร ปัญหาเกิดคือมึงไม่ได้รับผลจากการกระทำเหล่านั้นเสียตังค์ฟรี เสียตังค์ฟรีๆเลยไม่ได้ประโยชน์หาอะไรเลย เพราะฉะนั้นอย่ามาอัดคลิปด่ากูคนมันตื่นรู้มันตื่นเห็นมันตื่นทำจากการที่กูเอาความจริงมาพูดเถียงมาสิว่าตรงไหนที่กูพูดไม่จริง พอเวลากูพูดตามหลักเหตุผลเขาก็ตื่นรู้ขึ้นมามีปัญญาขึ้นมาเขาก็เลิกดูดวง มึงจะมาบอกว่ากูเป็นเหตุผลของการทำลายอาชีพหมอดูไม่ได้ ต้องโทษตัวมึงเองที่มึงไปสรรหาอาชีพที่มีความเห็นผิด แล้วเอาอาชีพที่มีความเห็นผิดมาเลี้ยงชีวิตตัวเอง เมื่อวันหนึ่งมาเจอสัจจะความจริง ความจริงมันย่อมทำลายสิ่งไม่จริงเสมอ แล้วมึงกำลังทำในสิ่งที่ไม่จริงอยู่ความจริงทำลายมึงไม่ใช่กูทำลายมึง ความจริงกำลังทำลายอาชีพมึงไม่ใช่กูทำลายอาชีพมึง เพราะกูบอกสัจจะความจริงจนคนตื่นรู้เข้าใจหลักคำสอนพระพุทธเจ้าตามหลักเหตุผล เลิกอัดวิดีโอด่ากูกันได้แล้วเลิกทำคลิปด่ากูกันได้แล้ว ที่มึงบอกว่าทำให้สังคมแตกแยก กูไม่ได้เป็นคนทำให้สังคมแตกแยกถ้าสังคมจะแตกแยกเพราะความเห็นถูกต้อง ทำให้รู้ว่านี่เรียกว่าความเห็นผิดนี่เรียกว่าความเห็นถูก มึงจะแตกแยกก็แตกแยกกันไปเถอะ เพราะอย่างน้อยทำให้คนมีปัญญา กูถามจริงๆเถอะทำไมคนที่ตื่นรู้ตื่นธรรมคนที่เข้าใจหลักสัจจะความจริงตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วทำไมจะต้องเอาเงินไปเลี้ยงคนมีความเห็นผิดอย่างมึง มึงตอบกูสิตอบให้ได้ ทำไมพวกกูที่มีความเห็นถูกต้องจะต้องควักเงินออกจากกระเป๋าไปจ่ายค่าวิชาชีพจากความเห็นผิดของพวกมึง มึงตอบกูสิ ทำไมกูต้องควักเงินออกจากกระเป๋ากูไปเลี้ยงดูครอบครัวของมึงต้นเหตุจากความเห็นผิดของพวกมึงเองทำไมกูต้องทำตอบ มึงบอกขัดผลประโยชน์คนอื่นมึงบอกว่าทำลายอาชีพหมอดู มึงบอกว่าทำให้คนหลายคนตกงาน แล้วทำไมกูต้องรับผิดชอบชีวิตมึง ในเมื่อกูก็ต้องรับผิดชอบความเห็นถูกต้องของกู กูต้องรักษาชีวิตของกูกูต้องรักษาเงินทองของกูใช้อย่างคุ้มค่าให้คู่ควรกับกูทำงานตากเหงื่อตากน้ำมาแทบเป็นแทบตาย ทำไมกูจะต้องสูญเสียเงินออกไปในเรื่องเพ้อเจ้อไร้สาระปัญญาอ่อน เสียเงินไปแบบไม่มีประโยชน์ไม่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายไม่มีหลักเหตุหลักผลไม่มีหลักสัจจะความจริงทำไมกูต้องเสียเงินให้มึง ทำไมกูต้องเอาเงินไปจ่ายให้มึงเพื่อความสบายใจ ทำไมกูต้องเอาเงินไปจ่ายให้มึงเพื่อเลี้ยงชีวิตมึงให้มึงไปบำรุงฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมตัวมึงครอบครัวมึง ทำไมกูต้องแบกภาระของมึง แล้วมาโยนความผิดให้กู ว่ากูเป็นคนที่ทำลายอาชีพหมอดู เพื่ออะไร อย่ามาด่ากูนะ มึงด่ากูไม่มีทางเข้า มึงยิ่งด่ากูเท่าไหร่ยิ่งเข้าตัวมึงมากเท่านั้น อย่ามาด่า อยู่ไปมึงอยากจะดูดวงกันไปจะทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาจะเป็นร่างทรงหมอดูเป็นไปกูไม่ได้ว่าอะไรมึงเลย กูไม่ได้เป็นแอนตี้อะไรมึงเลยแต่กูให้หลักสัจจะความจริงว่าได้ไม่ได้มีไม่มีตามหลักเหตุผลและหลักสัจจะความจริงของคำสอนพระพุทธเจ้า ใครรับได้ก็รับใครรับไม่ได้ก็แล้วแต่มึง ใครพอใจในการทำอะไรก็ทำไปใครไม่พอใจในสิ่งใดก็เดินออกมา มันเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคล มึงมีหน้าที่ในการให้ความเห็นผิดคนหลอกลวงคนเพื่อให้คนไปเชื่อในฐานวิชาเชื่อในดาวดวงทำให้คนหลงผิดงมงายไร้สาระมึงอยากจะทำมึงก็ทำไป ไม่ต้องมายุ่งกับกูกูก็ทำหน้าที่ของกูในการบอกสอนว่าสิ่งที่มึงทำมันไม่จริงมันไม่ใช่หลักเหตุหลักผล มันไม่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายไม่ใช่หลักคำสอนกูก็ทำหน้าที่ของกู กูไม่เคยเบียดเบียนเดือดร้อนพวกมึงแต่มึงนั่นแหละด่าอัดคลิปด่าคลิปทุกวันอัดคลิปด่ากูทุกวัน เจาะจงที่ตัวบุคคลกูเลยกูไม่เคยเอ่ยชื่อเอ่ยนามหมอดูคนไหน กูไม่เคยเอ่ยชื่อเอ่ยนามสำนักร่างทรงใดแต่มึงเนี่ยชี้มาที่กูเลยว่าอีกคนตื่นทำ สำลอกความเลวความชั่วของตัวเองออกมา เที่ยวชี้หน้าละลานด่าทอต่อว่าชาวบ้าน สารแหน่ กูไม่ได้ขอให้มึงด่ากูนะอย่ามาสารแหน่ด่ากูมึงจำไว้ เกมพลิกได้เสมอ มึงด่ากูอย่าจะดีเบตกับกูมึงตายนะกูบอกให้ อย่ามาทำเลยไม่เกิดประโยชน์หรอก มึงเทียบกับกูไม่ได้หรอกเพราะกูมีปัญญาของพระพุทธเจ้า กูมีความรู้ของสัมมาสัมพุทธะ กูมีเบื้องหลังของกูคือพระพุทธเจ้าพระตถาคต พระธรรมคำสั่งสอนที่ถูกต้องตรงจริงไม่จำกัดด้วยกาลเวลา ไม่มีการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาแต่ตำรับตำราหมอดูพวกมึงนะไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา มึงดูเอาสิเบอร์โทรศัพท์เมื่อ100 ปีที่แล้วมีไหมแต่ปัจจุบันมี ปีชง 40-50 ปีที่แล้วมีไหมไม่มีแต่ปัจจุบันมี ทะเบียนรถทะเบียนบ้านเมื่อ 40-50 ปีที่แล้วมีไหมไม่มีแต่ปัจจุบันมี เนี่ยเรียกว่าไม่อากาลิโกถูกจำกัดด้วยกาลเวลา พิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตามึงดูเอาแหกตาดูเอา100 กว่าปีที่แล้วมันมีไหมไม่มี แต่มันเห็นว่าเป็นความโง่งมงายไร้สาระของปัจจุบันโลกเกิดความกลัวเข้าจู่โจมก็เลยเป็นกระแสของการทำคอนเทนต์ก็พยายามหาวิธีกรรมต่างๆพิธีกรรมต่างๆออกมาบอกสอนคน เพื่อเลี่ยรายเงินเพื่อจ่ายเงินจ่ายทองจุดเทียนอาบน้ำมนต์พิธีกรรมบวงสรวง สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเบิกแว่นเวียนเทียนพิธีซัดแก่ซัดลำบูชาไฟ เช่าเครื่องรางของขลัง ปกปักรักษาคุ้มครอง กูจะไม่พูดเยอะขนาดนี้ถ้ามึงไม่แตะกูแต่นี่มึงแตะกู มึงก็ต้องรับผลจากการกระทำของวิบากของมึงเอง จำไว้รับผลจากการกระทำให้ได้ กูไม่ได้ชี้ไปที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ กูพูดถึงทุกคนที่ด่ากูใครไม่ด่าล่อตัวไปมึงทำของมึงไปเงียบๆแต่คนที่โชว์ตัวออกมาโชว์หลาออกมามึงระวังตัวให้ดี ธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรม กูปฏิบัติธรรมธรรมจะรักษากู กูพูดตามคำสอนพระศาสดาคำสอนของพระศาสดาจะรักษากูมึงทำตามคำสอนใคร ทำตามคำสอนเดรัจฉานวิชา ทำตามคำสอนสิ่งที่ขวางกั้นต่อมรรคผลนิพพาน มึงก็รับผลจากการกระทำของมึงไป มึงชอบพูดว่าอะไร อยากจะสอนธรรมะก็สอนไปแต่อย่าไปยุ่งกับความเชื่อคนอื่นกูไม่เคยยุ่งกับความเชื่อใคร กูไม่เคยยุ่งกูสอนตามหลักสัจจะความจริงเขาถามอะไรมาว่ามีกูก็บอกว่ามี เขาถามอะไรมาว่าไม่มีกูก็บอกว่าไม่มี มึงจะบอกว่ากูไปแตะความเชื่อมึงได้ยังไงในเมื่อเขาถามกูกูก็ต้องตอบไปตามเหตุตามปัจจัย ไม่อยากให้กูตอบมึงก็ไปกันท่าอีกคนที่ถามไม่ใช่มากันกู มึงไปกันอีกคนที่ถาม อีพวกเนี้ยหน้าสลอนกันอยู่เนี่ย 7-8 หมื่นคนเนี่ยที่ดูผ่านทุกช่องทางเนี่ย มึงไปด่ามันไปกันมัน ว่าอย่ามาตั้งคำถามกับกู เพราะถ้ามันตั้งคำถามกับกูกูก็จะตอบต่อไป แต่ถ้ามันเลิกตั้งคำถามกับกูเมื่อไหร่กูจะหยุดตอบคำถามเมื่อนั้น เพราะฉะนั้นอีพวกหมอดูร่างทรงที่ออกมาด่ากูนะจำไว้นะ มึงอย่ามาปิดปากกูมึงปิดปากกูไม่ได้ ปิดปากไม่ได้ ไม่มีสิทธิ์ปิดปากกูเพราะมึงปิดปากกูอยากปิดปากกูเพราะมึงกลัวเสียผลประโยชน์ กูอ้าปากพูด ความเห็นผิดมันจะหมดไปในโลก ถ้ามึงปิดปากกูได้ ความเห็นผิดจะทวีความรุนแรงขึ้นในโลก กูไม่ปิดปากกูจะเปิดปากแบบนี้เสมอ